อันนี้เป็น cathedral ของโรงเรียนนะคะที่โรงเรียนใช้แล้วเราก็จะมี service แบบให้มี choir แล้วก็ทุกวันจันทร์กับวันอาทิตย์เราต้องมานั่งใน cathedral เขาจะสวดอะไรแบบนั้นนะคะสวัสดีค่ะ ชื่อปันปุนนะคะ ตอนนี้หนูอายุ 17 อยู่ Wells Cathedral School Year 13 ก็คือปีสุดท้ายแล้วค่ะ หนูย้ายมาปีที่แล้วตอน Year 12 แล้วก็เริ่ม Sixth Form ที่นี่ค่ะ คือ culture ของเขาก็จะแบบต่างจากเรามาก คือแบบคนไทยคือเข้าใจง่ายอะไรแบบนี้ แต่ว่าฝรั่งเขาอาจจะไม่เข้าใจเรา เราต้องแบบ straight forward เรารู้สึกอะไรเราก็ต้องบอกเขาตรงๆ หรือว่าแบบถ้าสมมติเรารู้สึกไม่โอเค หรือรู้สึกเหมือนตอนนี้แบบงานเยอะเกินไปเราให้บอก house parent เลย หรือว่าให้อีเมลบอกครู เพราะว่าเขาจะแบบเข้าใจ แต่ถ้าสมมติเราไม่บอกเขาก็จะไม่รู้ เขาจะไม่ได้มา check on เราตลอดเวลา เพราะเขาก็ต้องแบบห่วงเด็กคนอื่นเหมือนกัน มีอะไรก็แบบบอกไปตรงๆดีกว่า ไม่ต้องแบบพูดแบบเก็บว่าแบบโอ้ไม่เป็นไร it's okay because like it's not. ปีแรกตอนที่หนูย้ายมา มันยากมากแบบปรับตัว because culture มันต่างกันมาก อากาศมันจะต่างกันมาก เป็น seasonal depression มันจะไม่ค่อยมีแดด แล้วก็ปรับตัวยาก แต่ว่าพอหนูปรับได้แล้วมัน perfect มาก ตอนนี้แบบหนูเจอเพื่อนที่แบบดีมากอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วสิ่งที่หนูชอบใช่ไหมคะ หนูคิดว่าหนูชอบเพื่อน แล้วก็หนูชอบ environment เพราะว่า even though แบบมันไม่ค่อยมีอะไรในเมือง แต่ว่ามันสวยมาก แล้วเราสามารถเดินเล่นรอบเมืองได้ เพราะมันอยู่กลางแจ้ง มี fields มีไร่ มี woods แล้วก็มี park อะไรแบบนี้ให้เราเดินได้เยอะมาก ซึ่งหนูคิดว่าแบบมันทำให้เราได้ reconnect กับ nature แล้วมันทำให้แบบเรารู้สึก fulfill มากอะค่ะ คือมันหนูไป Sierra Leone มันเป็นโปรเจกต์ของโรงเรียนใช่ไหมคะ เขาจะแบบพูดใน assembly แล้วเราก็หนูสนใจเราต้องเขียนแบบเป็น application ไปแล้วเขาก็จะเลือกประมาณ 13 คน คน apply เป็น100คน แต่ว่าแบบเขาจะเลือกแค่ 13 คนเพื่อที่จะไปแอฟริกาไปสอนเด็ก แล้วก็ได้ไปแบบเราจะ either เลือกสอน music หรือว่าเราจะไปสอนหนังสือเด็ก แล้วเราก็จะได้แบบเรียนรู้ culture ของเขาประมาณ 10 วัน หนูแบบสนใจหนูก็ได้ลง application ไปแล้วเขาก็แบบบอกว่าโอเคมาได้ like you're like accepted and you can go and หนูรู้สึกมันเป็น experience ที่แบบหนูจะไม่มีวันลืม because it's so like different culture ของเขาแบบแล้ว opportunity ที่หนูได้แบบเจอ แล้วก็ได้เรียนรู้จากอันนี้มันแบบดีมาก ถ้าสมมติใครมาหนูขอแบบ recommend ให้ไป เพราะว่ามันแบบเราได้เรียนเยอะมาก ถ้าสมมติเราอยู่ประเทศไทยจะไม่ได้รู้อะไรเลยอะไรเกี่ยวกับ Sierra Leone เลย แล้วมันก็เป็น experience ที่ really lucky and really grateful ค่ะ Hi Mom, I just want to thank you. ขอบคุณมาม่าสำหรับ everything and giving me the opportunity ส่งบุญมาเรียนที่อังกฤษ It's like forever be grateful and you're always my role model and I always want to be you and you just make me like I'm the luckiest girl to have you as my mom. You're the best mom I could ever ask for. I love you so much and I'll see you soon. Woo! Love you. <gasps> Oh, let's see what it's in. <gasps> Oh my god! Oh my god! I love this. สามถุงนะคะทุกคน Oh my god อ้วนแน่เลยอะ It's okay. อุ้ยอันนี้อะไรอะ <gasps> เป็นสมุด <gasps> Oh my god! No! Stop, I'm gonna start crying. Oh my god. Stop! Oh my god, this is so cute. ขอบคุณนะคะ